ลูกกึกกึยนะ แม่ดูนะ มันมีลูกบอลอยู่ตรงนี้เด้อ
อืม
แม่นบ่มีลูกบอลอยู่นี่เด้อปัจจุบันเปิ้นสิเสกให้มันมาอยู่นี่เด้อนี่อันนี้บ่มีหยังเด้เนี่ย อันนี้บ่มีหยัง เนี่ย อันนี้มีบอลเห็นบ่
มันสิมาหาตัวนั้นเถอะ
แม่นเบิ่งเปิ้นสิเสกให้เบิ่งแม่ถ้าเบิ่ง
อืม
เซาตำหมาข้าวนึง โอมมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึย โอมเพียงยายดูนะตุ๊ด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  ฮึบ ยายมันมาอยู่นี่ได้ยังไง
ไปเรื่องกันล่ะ
เอามันขึ้นมาได้ เอา ยาย บานี่สิเสกจากทางเนี่ย ไปอยู่นี่ให้ยายเสกให้ยายทำมือ โอมเพียงแบบนี้เลยนะ
อืม
เอายายพูดโอมเพียงดิ
โอมเพียง
ฮึบ
ดูก็เก้า
เฮ้ยมันมาได้ยังไง ยายทำได้ยังไง เก่งมากเก่งมาก
อืม
เอาแม่ โอมเพียงอีกมันสิมีสองอันเลยได้แบบนี้คันแม่โอมเพียงอีกมันสิอยู่ทั้งสองกองเลยมันสิมาเด้งใดเด้อจากมีบอลอันเดียวเด้อ จากที่มีบอลลูกเดียวนะ มันสิมาอยู่ทั้งสองแก้วเลยอ่ะแม่พูดโอมเพียงดิ
โอมเพียง
เพียง <laughs> มันมาได้ยังไงยาย เอายายโอมเพียงอีกเดี๋ยวจะทำให้มันหายอันนึง
เอาใครว่าก็หับหับก้อน
<laughs> ไม่มีไม่มียายมันไม่มีอ้าวยายอยากให้มันไปอยู่แก้วไหน ยายให้มันไปอยู่แก้วไหนยายมันไปอยู่อันใด
ดูอากาศก็รู้มันงานก็
ให้มันมาอยู่อันนี้เนาะให้มันมาอยู่อันนี้อันนี้เสียเนาะ
อืม เออเบอร์เบอร์
เออเอาโอมเพียงก่อนให้มันมาอยู่นี่เอาไม้หนึ่งสองสามโอม
เพื่อน อืม เพื่อน
เพียง
อืม
อุ้ยยายคือเก่งแท้ อุ้ยยาย